มีทางเดินทางไม่ก็ไปละพอด้วยอก,กอย็ข <laughs> ับไาา <laughs> ด้ด้วยก็ไม่จดเสียงขับใายพอพันเวลาหมดจะทำนเวลาความจำมันลายนิ่ได้อะก็ได้ เมน้าเกาเต็มกดน่ะเมื่อน่าตายมากรดเพแล้วโทรศัพท์มั้เมื่อนรลองอยู่เมือน้านะสมุดเสืเมันเพศแล้วครับมันเพล้วตายมัมันเปิดบุขึ้นบไปกินอยูหันนลเปิดขึนเลยหมดแบบทม่ใช่อยู่ันเเด้แค่ชิมแลวโน้าปะว่าชิมละย่างเลยแล้วคืไม่ชอบ Mày từ xưa và về từ xưa lại đây. hay hello. Hi, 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 เราทาุกนเปิดนเปลี่ยนใหม่เลียนใหม่เ yeah. ห็ดใหม่ะเห็ดดีด hmm. right. ีกว่าเขาขี่เขาล้มมมาแล้วเชือกไม่หเชือกเชืกนุ่ยปีแล้วนะมือเลือยก็ขกระอกยู่นะก็หาคนาที่ไม่ใช่แอันนี้แบบตัดออกแล้วเอายีตอเทช่อันนี้จะเห็ดทีเาล้วงชื่ชาเลยพางบานทามแท้เราจะขี่ไว้เลมันล้มรถใหญ่ปีน รถใหญ่โชคโชคดีนะครับแลประมาณเกชอยโอ้โห้อยบุ้มแล้วรถเก่งเี่ครับอะันะตัวอีเเน้อเงนตะทากหรบล่ีียงวงงนวงลงนะปอลยละ ด <át stars> rendez, ดำสลัดอยู่แล้วทางไปนาอันบุงน <No. S 1> ักแดนะเออบุงแบบบุงเมกกระเบือเนี่ยอ่ะนักแด่เคียวบุงเขียวนักแดน่ะนะบุกงเล่นตัวนี้บุ้เล่นแหละบุกงเล่นตัวนี้ก็มี่นักแด่บดตัวว่านี่บุงบุ้งขนาดขนาดนั้นบุงแมกโอ้ยอันชิพอรวอาแมกกระเบืออันั้นบุงแมกกระเบือนักแด่ตัวแมกกระเบือชี้ขาวๆค่ะมันเขียวเ่ยมันได้ยนี่ยบุ้งต่างๆเขียวตะกี้มันวางอยู่ในตัวกงติ๊เป็ด โอ้ยอาจารย์ว่าคนละทีบเลยต้องคอยว้านี่ไข่เว้าดักแด้คอยไปเก็บจนเมื่อยดักแด้หากกระทามคนนี้ดักแด้อันดักแด้แม่กระเบื้อเขาไปเก็บอันน้อยอันน้อยค่ะเห็ดขล้อขลอฮะแม่นั่นบัจิบอนตัวว่าอาจารย์ว่าคนละทีบเลยมาเอ้ยเธอโกมีตีก็มีเออแล้วก็กิเล็กมันมาอยู่นี่ยตอนอยู่เชเรียนนี่บงกิเล็เกี่ยวนี่นี่แล้วก็มีสีเขียวดำๆนั่นเออตอนอยู่ตอนอยู่เชเรียนเก็บชีวะ เคยขวากินหนูเดียวเอาให้ไก่ไก่กินเหเคยเสียลเอาห้นมาแล้ครับ่นลัเารหรือว่าตื่นลงมันรถไว้ได้นนนเต็มัวลนะอันนูกล้องลแล้วเเอาวันนามเจ็บปุ่มเราเห็นเข้าไปยังกันนีวไปขายวันนั้นเมื่อกับเป็นเมื่กับเบอร เจ้าข้ามไปหโนกนเนาะเรื่องอนเนาะแต่นั้นอัไนมันนั่นมันก็เป็นไม่ก็เป็นเนยะมาคนก็ยังเต็มอย่เนาะกครับ ไม่เปรวนเ,เลยเป็นไม่พอดีมาแตเสวนพอดีให้ไปเข่าตัวนี้ชิพอ,เอ,อนเข่าัวนจ้จะไ้เป็นจอดัะล้วโคะนั่นเองเ่าไดโค้งจไดเจอขากึ่นเออขกันดู้แล้วนัว่นเขาโอเป็นจีจอดโค้งมาตีนั่นนะตีนตั้งาบีเซวนซื้อดอกไม้ก่อนตะวันจะทานกันไหมนนึง แล้วก็ปรีมาส่มันไรเะจีนจะตายเก่ามากกับปรีอะตีกระเปิ้องจีนถ่าสิทอรหาสตรนีได้ที

ลงไปซื้อต้นไม้ก็เด้อพี่น้องอื้อวบเลยเนาะต้นเล้งสีฟอนบไหมวต้นผักคาเออต้องเล้ยงพิม้าผักคาแล้วก็เบอมอนวะฮะเออหมักมอนหมักมอนหมักกินหมักซีอิ๊บนะซีแดงซีอีหมักกิ <laughs> ไปส่วนมีวิตามินแ้งนอนผู้เฒ่าเขามากินต้นหมูมัวนี่สิละเป็นไงพี่